ค่ะ และตอนนี้นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนางมโนรา นางโนราของเราเจอของดีก็แล้วครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะ นางโนราของเราพบกับสายพานแล้วพี่น้อง ตอนนี้ไม่รู้ว่าพลาดป้ามาแต่ไหน พร้อมที่จะจับนางมโนราพวกเรานะ ตอนนี้ก็เหลือแต่น้องมโนรานะพอพีพีทั้งหกนาง ก็ได้บินกลับ ยังเมือง นะ ยังเหลือแต่น้องมโนราเพียงนางเดียว เอาลูกเอาเอาลูกเอา เอาเอา เอาเอา ได้ตีนุช ได้ควันกับเพโนรานะ เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาเอา นายพรานนี้นะคะจับนางโนราไม่ไกลติดนะเพราะว่านายพรานนี้ต้องค้นไม่ไกลได้นะคะ ต้องไม่ได้ไม่ใจเลยพี่น้องมันตรงปียัน นายพรานมันตรงปียันนะคะ นางโนรานี่มีปีกที่งดงามนะคะ
นายพรานกูมันเล่น หนึ่งตีมาตีตีมาตีไปอ้าวไม่ตี ดันเนี้ยนิดมาเนี้ยนิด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 
ตาจับหนูมาทำไมอะคุณตา ตาจับหนูมาทำไม ตาจับหนูมาทำไม หนูไม่ไปนะหนูไม่ไปคุณตาจับหนูมาทำไม ตาจับหนูมาทำไม
เร็วน้อยก็โนราก็นายพรานลง
โอ้ โอ้
ช่วยมาแต่ยาผ่านนา
เออช่วยอะไรป่ะพี่หลงช่วยเลย แล้วเอาหน้ามาเลยที่บ้านบุญ
โอ้ นางมโนราคนนี้
อ๋อนี่คือนางมโนรา
ว่าช่วยมาไป
เอาช่วยมากๆเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ไม่แก้เสียงว่าแล้วเอาไม่ได้สาวเลย
เอาเป็นแก๊กเลยเจ้าเลย
ไม่ได้สาว
เอาหน้ามาเลยแล้วให้เราเลยที่ พยา นี่หรือคน นี่นางโนราวาเล็กคุดจับ
เป่าไปเจ้าค่ะ
ว่าอะไร
ตาเป่าในเทียบเป็นตัวตนมาแล้วผมก็หลงตัว
เอาไปทำอะไรหรือ
เอาไปเฝ้าบ้าน
ไม่ใจไม้ปานบุญ เจ้าปานบุญนี่เจ้าคงครองมาพิ